วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ระยองนะคะ ซึ่ง วันนี้มาเจอลูกค้านะคะ ก็คือเหตุใดทำไมพี่ถึงแบบเชื่อใจในคุณแม็กคะในการทำให้ทำสินเชื่อในเรื่องของรีไฟแนนซ์บ้านรวมหนี้ครั้งนี้
อืม อ่า
ก็ พี่เป็นคนดูโซเชียลเนาะแล้วก็ภาวะการเงินของพี่เริ่มขาด สภาพคล่องค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยโซเชียลนั่นแหละเป็นทางออกของพี่แล้วทีนี้พี่ดูไปดูมาแล้วอะก็ไม่รู้นะว่าเราก็ศึกษามาหลายที่แล้วแหละแต่เหลือฮักบ้านเนาะค่ะเออแล้วชื่อคุณแม็กได้หน้าตาเราก็เอ้ย ลองดูซิอะไรเงี้ยเผื่อปรึกษาว่าจะมีช่องทางก็เลยทักไปอะค่ะ
แล้วเบื้องต้นนี่คือเราไปปรึกษาแบงก์เอง
หาแบงก์เองแล้วเจ้าหน้าที่แบงก์แล้วเขาก็ดูสภาพภาระเนาะซึ่งพี่ก็รู้ตัวแหละว่าภาระของพี่เยอะมากใช่แต่พอมาเจอคุณแม็กเนาะคือนี่มันทำให้ความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเข้าใจเราแล้วเขาพยายามที่จะหาทางช่วยเราค่ะโดยไม่ปิดกั้นแต่ที่อื่นเขาปิดกั้นเลย
พอเห็นเอกสารปุ๊บ
เขาปิดไม่เลย
เลยอ่า
ไปปิดหนี้เอง
ใช่
ไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อโอเคแล้วก่อนที่จะรวมเนี่ยรายจ่ายต่อเดือนพี่นี่เท่าไหร่
อ่า
โอ้ยเกือบ300,000นะครับ
เกือบ3
ใช่
โอ้ก็คือเงินเดือน2คนรวมกันก็
เกือบสาม สอง
ไม่
ไม่พอ
ว่าใช่ค่ะ
แล้วหลังจากวันเนี้ยที่ทำกันไปเนี่ยค่ะพี่ลดจาก300,000เหลือเท่าไหร่คะพี่
อืม
ต่ำกว่าแสนเยอะมาก <laughs> ทำให้พี่พอเหลือเก็บเลยอ่ะแต่ละเดือนอ่ะอ้าวก็
มีเวลาที่จะแบบยืด
ออกไป
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้คุยนี่คือประเด็นก็คือของพี่นี่ภาระเยอะ
เยอะมากค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ที่เราทำกันไปเนี่ยก็คือของพี่ในรวมหนี้ทั้งหมดปิดหนี้ทั้งหมด3 ล้านกว่า
ใช่
ที่ชัดเจนก็คือเขาไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วตอนแรกคิดนะปรึกษากับแฟนอยู่ว่านี่ใช่หรือเปล่าอุ้ยเราจำเป็นอะไรขนาดนั้นล่ะในเมื่อเราไม่มีทางเลือกแล้วมันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วของพี่ เออพี่ก็เลยแบบตัดไปเลยค่ะก็คือไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
แล้วหลายคนที่เขาแบบทักเข้ามาในเพจอะค่ะว่ากรณีรีไฟแนนซ์เนี่ยถ้าติดบูโรอย่างเงี้ยคือบางคนเขาชอบแบบว่าแล้วในที่เราเอาออกรายการหรือเอาไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยทำไมคนเนี้ยนี่เป็นล้านๆปิดให้ได้ต้องบอกว่าเคสเนี้ยลูกค้าไม่ได้ติดบูโร
อืม
ไม่เลย
แต่ว่าภาระเยอะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ก็ต้องบอกลูกค้านะคะว่าไม่ได้ติดบูโรนะคะคือเขายังภาระเนี่ยคือเยอะแต่ว่าบูโรเขายังดีนะคะทางคุณแม็กก็จะช่วยได้
อืม
เนาะในเงื่อนไขที่ว่ารีไฟแนนซ์นะ แล้วทางคุณแม็กคะที่ให้ความรู้ของทางพี่ยังไงได้บ้างคะ
อืม
ก็ประทับใจคุณแม็กซ์แหละที่ว่าติดตามตลอดคือไม่ได้ทิ้งเลยไม่ได้ทิ้งช่วงให้พี่เนี่ยใจเสียเนาะคือเป็นคนที่ให้ความรู้ด้วยว่าเฮ้ยช่องทางด้วยว่ามันจะเป็นยังไงอีกอันนึงประทับใจคือ พูดได้ไหมอ่ะคือ น้องไม่โกหกเลยอะอะไรที่มันจะเป็นผลเสียต่อลูกค้าเนี่ยเขา save เต็มที่อย่าทำเลยพี่อย่าไอ้นี่เลยพี่คืออันนี้คือให้คำแนะนำอันนี้พี่ประทับใจ อันนี้ประทับใจที่สุดเพราะว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ย จะเอาได้แต่ result มาใช่ป่ะแต่ไม่คิดถึงผลเสียระยะยาวว่าลูกค้าจะเป็นยังไงเอออันนี้คือประทับใจค่ะ
ก็วันนี้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ลูกค้ามากนะคะที่แบบไว้วางใจในทีมงานแล้วก็ตัวคุณแม็กซ์นะคะยังไงก็มีอะไรก็โทรหาคุณแม็กซ์ได้เลยนะคะในเรื่องสินเชื่อต่างๆจนกว่าแบบถ้าเขาแบบทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะยังไงก็ขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ฮะ